สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับครัวพ่อเอ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำวุ้นกะทิฟักทอง สูตรนี้ก็จะทำง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะ ทำกินทำขายได้เลย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกเลยเราก็จะเตรียมฟักทองนะครับ ให้เราปอกเปลือกและก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ ใช้ทั้งหมด 500 กรัมครับ เราจะนำไปต้มในน้ำเดือดก่อนนะครับ ตั้งน้ำให้เดือด ต้มฟักทองเป็นเวลา 20 นาทีหรือจนกว่าจะสุก พอฟักทองสุกแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักให้เย็นก่อนนะครับ ต่อมาเราก็จะมาแช่วุ้นกันไว้ก่อนนะครับ โดยใช้ วุ้น 2 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่านะครับ 100 ml ผมใช้วุ้นตานางกวักนะครับ จะเป็น 1A วันนี้ เราจะทิ้งไว้ 15 นาทีจนวุ้นอิ่มตัวอิ่มน้ำดีนะครับ จากนั้นให้เรานำเนื้อฟักทองลงในเครื่องปั่นนะครับ เราใช้ 500 กรัม เติมน้ำเปล่าครับ 700 ml ใส่ลงไปเลย ทีนี้เราก็ปั่นให้ละเอียดเลยครับ พอเนื้อฟักทองละเอียดดีแล้วนะครับ เราก็จะพักไว้ก่อนครับ อันดับต่อมาเราก็จะมาต้มวุ้นกับกะทิกันเลยนะครับ โดยการที่เราจะเติมกะทิ ผมใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะครับ 500 ml วุ้นครับอิ่มน้ำอิ่มตัวเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่ลงไปเลยครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับ จากนั้นก็ กวนกะทิไปเรื่อยๆครับ จนกว่าวุ้นจะละลายเลยนะ พอเรากวนจนวุ้นละลายแล้วนะครับ ไม่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดจับตามทัพพีของเรานี้แสดงว่าวุ้นสุกแล้วนะครับ ให้เราเติม น้ำตาลทรายขาวครับ 350 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา จากนั้นก็กวนให้น้ำตาลละลายเลยนะครับ สูตรนี้จะไม่หวานมากนะครับ ถ้าเราชอบหวานเราก็ปรับน้ำตาลเพิ่มได้นะครับ พอน้ำตาลแล้วก็เกลือละลายดีแล้วนะครับ เติมน้ำฟักทองที่เราปั่นไว้ก่อนหน้านี้เลยครับ จากนั้นให้เรากวนจนเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนที่กวนนี้เราก็จะช้อนฟองออกหน่อยนะครับเพื่อเวลาที่เราไปเทใส่พิมพ์จะได้สวยๆ ผมใช้เป็นไฟอ่อนนะครับในการกวน วุ้นฟักทองของเรา ทีนี้เราก็กวนต่อไปครับให้เดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง สามารถเพิ่มไฟได้นะครับ สีฟักทองของเราก็จะสวยเลยนะครับ เข้ากันดีแล้วก็เดือดขอบขอบหม้อนิดเดียวก็เป็นอันใช้ได้นะครับเราก็ไปเตรียมพิมพ์เทกันเลยครับ พิมพ์ที่ผมใช้นี้จะเป็นขนาด 9x9 นิ้วนะครับเราใช้กระชอนตาถี่รอง1รอบครับ จากนั้นก็เทฟักทองของเราลงไปเลยครับ ก็จะเต็มพิมพ์พอดีเลยนะครับ เหลือนิดหน่อยครับ ทีนี้เราก็จะพักให้วุ้นฟักทองของเราเย็นตัวก่อนนะครับถึงจะมาตักตอนนี้เราก็จะช้อนฟองออกนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงาม ครับตอนนี้ผมก็พักวุ้นมาเป็นเวลา3ชั่วโมงแล้วนะครับวุ้นก็เซ็ตตัวดีแล้วแล้วก็หายร้อนแล้วนะครับเราก็จะตัดกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วเราก็มาตักกันดูเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ตัววุ้นก็แข็งดีแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับวุ้นกะทิฟักทองของเรา เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูเลยครับ ตัววุ้นก็เซ็ตตัวดีเลยนะครับ รสชาติหวานหอมอร่อยวิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะครับรับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องครัวพ่อเอด้วยนะครับลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ